แดดร่มลมตกนะคะ ก็เราก็เข้าสวน ผักของเรานะคะ ก็ตอนกลางวันมันก็มาทำงานได้เป็นบางจุดนะคะ คือ โดยงานของเรานะคะ ก็วันนี้เราก็จะมา ห่อมะระนะคะ ห่อมะระจีนต่อนะคะ คือเราต้องอยู่อย่างนี้ทุกวันนะคะ ก็น่าจะผสมเกสรกันไปแล้ว ถ้าเราทัน ตัวไหนที่แมลงวันทองยังไม่เจาะนะคะ เราก็คงจะได้มะระสวยๆนะคะ ก็อีกไม่กี่วันเราก็จะได้เก็บไป รับประทานแล้วนะคะ ประมาณ 2-3 ลูกนะคะ อันนี้นะคะก็เริ่มสวยแล้วนะคะ ถ้าได้ติดผลแล้วแป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวก็จะได้เก็บนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือมันมีตัวที่บางตัวที่เราห่อไม่ทันนะคะ ก็แมลงวันทองก็จัดการแล้วนะคะ แล้วก็ฟักเป็นหนอนนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ข้างในเนี่ยนะคะ ไข่หนอนนะคะ เละแล้วนะคะ ตัวนี้มีรอยหนอนกินแล้วด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ก็ยังอยู่ในถุงอยู่นะคะ เราก็ยังไม่แกะนะคะ ปล่อยให้เขากินไปนะคะ เอาเขาอยากกินให้เขากินไปขนาดเราห่อขนาดนี้ นั่นแสดงว่ามีการวางไข่ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็อาจจะเลี้ยงไม่โตนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็มาหา มะระที่เราจะห่อนะคะ ตัวนี้ก็ลูกก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไม่สวยนะคะ ส่วน ก็หาไปเรื่อยๆนะคะ ก็เจอแล้วนะคะ ลูกหนึ่ง ซึ่ง ผ่านสายตาเรามาก็น่าจะมีการเจาะแล้วนะคะ แมลงวันทองเจาะหรือยังนะคะ เจาะไม่เจาะไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะห่อแล้วนะคะ เราก็จะห่อไว้นะคะ ตัวไหนที่เขาเจาะแล้ว เดี๋ยวเขาก็เจาะแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นเลยนะคะ บางตัวมันก็จะรอดนะคะ ก็รอดไม่รอดก็ยังไงก็ห่อไว้ก่อนแล้วกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ห่อไว้หลายลูกเลยนะคะ เมื่อวานก็กลับเร็วนะคะ ออกจากสวนเร็วนะคะ นี่ก็ลงเรือมานะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะคะ มีการเจาะแล้วหรือยังนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ตัวไหนที่เราไม่ทันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ ตัวไหนที่เราห่อไม่ทันนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อีกมือหนึ่งก็ จับกล้องไปด้วย อีกมือหนึ่งก็แกะถุงนะคะ เวลาเราห่อเราก็ต้องวางกล้องไว้ก่อนนะคะ ลูกจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ผลพวงจากแมลงวันทองนะคะ ไม่ใช่แมลงชนิดอื่นนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ที่แมลงวันทองเจาะไปนะคะ ก็มั่นใจได้ว่าเป็นแมลงวันทองนะคะ เพราะว่าเราปลูกล็อตที่2แล้ว ตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ นี่คือการทำการเกษตรนะคะ มันไม่ใช่ว่าปลูกแล้วมันจะได้ผลผลิตเลย มันจะสวยๆงามๆแบบที่เขาโชว์นะคะ การทำการเกษตรต้องใช้เงินนะคะ ต้องใช้เงิน แต่ไม่ได้ใช้เยอะนะคะ ใช้แบบประหยัด ก็ถ้าใครคิดจะทำการเกษตรก็ต้องใช้คำว่าอยู่แบบพอเพียงก่อนนะคะ พอเพียงคือเราต้องมีเงินหมุนด้วยนะคะ อย่าไปตัด ท่อลำเลียงน้ำของเราท่อลำเลียงชีวิตของเรานะคะ อย่าไปตัดก่อนนะคะ เราค่อยๆทำไปทีละอย่าง มะระนี่เราอาจจะปลูกแค่ซองหนึ่งแล้วก็ทำนิดนึงถ้าใครทำงานแล้วก็กลับมาบ้านนะคะ วันหยุดเราก็ค่อยๆทำไปนะคะ อย่าไปออกจากงานแล้วเบื่อจากงานแล้วออกจากงานเลยไม่ดีนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้เงินทุกสิ่งทุกอย่างในสมัยนี้ต้องใช้เงินทั้งหมดค่ะ แต่เราจะเซฟตัวเองให้ใช้น้อยลงนะคะ เพราะว่าการทำการเกษตรกว่าผลผลิตจะออกมา ตัวนี้อยู่ประมาณ 35 ถึง 45 วันนะคะ ก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะค่อยๆเก็บ ผลผลิตไปได้แล้วนะคะ แต่ปีนี้เราจะไม่เยอะเหมือนที่ผ่านๆมา คือเราปลูกล็อตแรกนี้คือ2ถุงหนึ่งแต่ว่ามันติดเยอะนะคะ ก็สวยด้วย นะคะ แต่ล็อตนี้ก็คือเราเอาไม่ทันก็คือเราลงหลายอย่างหลายอย่างก็ปัญหาก็จะเกิดหลายอย่าง แต่ตัวนี้มะระนี้นะคะ ก็ปัญหาที่เราเจอคือครั้งที่2เราก็รู้แล้วว่ามันคือแมลงวันทองนะคะ แต่เราก็จะห่อไว้อีกเพราะว่าตัวนี้ก็น่าจะเอาไปทานได้อยู่นะคะ การทานผลมะระอย่าบอกว่าปลอดสารพิษแล้วเรากัดเลยนะคะ หรือเป็นถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยนะคะ กัดเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าในฝุ่นในผงที่ในอากาศนะคะ มันก็จะมีไข่พยาธิอยู่นะคะ ทางที่ดีเราก็อาจจะแค่ล้างน้ำเปล่าก็พอนะคะ เราถึงจะกัดกินเลย แต่ถ้าเรากัดกินในต้นนะคะ ก็เสี่ยงต่อพยาธินะคะ มันอาจจะปลอดสารพิษก็จริงแต่ว่ามันก็จะมีพยาธิเกาะอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ขออนุญาตไปห่อมะระต่อนะคะ ก็มีหลายลูกที่เราจะต้องรีบห่อแล้วเพื่อ เดี๋ยวมันจะเอาไม่ทันนะคะ เผื่อแมลงวันทองจัดการก่อนนะคะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ